นี่จะผัดเป็นหมี่ซั่วนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะใช้ไข่ไก่ ใส่สัก3 ฟองแล้วกันนะ นี่ ไข่ปุ๊บนี่ ใส่ลงไป3 ฟองเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อความอร่อย ถ้าใครชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยเราทำกินเองนะครับ ผมก็ทำกับข้าวกินเองนะครับ ให้ไข่ก็เซ็ตตัวนิดนึงนะครับ ก็เป็นกับข้าวบ้านๆง่ายๆไปนะครับเพื่อนๆช่องของ Vinai Channel นี่ก็เน้นทำอะไรที่มันง่ายๆกับข้าวง่ายๆนะครับ ก็ ทำกินไปนะครับอะไรที่ง่ายๆเราก็ต้องจัดไปนะครับอันไหนยากๆเราก็ไม่ทำนะครับ <laughs> ไข่ก็จะเริ่มจะได้ที่เซ็ตตัวแล้ว ก็จะใช้เนื้อไก่นะครับอกไก่ที่ เตรียมไว้เราก็ใส่ลงไป ก็เครื่องเคียงไม่มีอะไรมากนะครับเป็นผัดหมี่ซั่วธรรมดาเรานี่แหละ นะครับเราจะมากินเผ็ดๆเราก็มาใส่พริกใส่เอาเลยเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆ สูตรก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ นี่นะ วิดีโอก็ชมกันไปแบบยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆ ไก่เราได้ที่แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ จะใส่ในส่วนของเป็นหมี่ซั่วของเรานะครับที่เราลวกไว้แล้วนะครับ โอ้สีสันน่าทานเลยละ ใช้ซีอิ๊วขาวนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่พอประมาณนะครับเพราะว่าเส้นมันก็เค็มอยู่แล้วนะครับ ส่วนนี้ผมก็จะใช้เป็นน้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ นี่พอ ก็ค่อยๆผัดไปแล้วก็ปรุงเครื่องไปนะครับ เป็นง่ายๆนะครับเพื่อนๆเราทำกินเองถึงหน้าตาเขาก็จะไม่สวยไม่อะไรแต่เราทำกินเราไม่ต้องไปซื้อเขานะครับเพื่อนๆคิดว่าอะไรที่มัน <laughs> อร่อยไม่อร่อยมันก็ลงท้องเหมือนกันนะครับเนี่ยมันอยู่ที่เราคิดนะครับเดี๋ยวผมก็จะน้ำตาลตัดลงไปนิดนึง ก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงตัดไปนิดนึงนะครับ แค่นี้แหละ คิดว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆรสชาติ เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปมันก็เพิ่มความหอม ของในตัว ผัดนะครับ แต่ใครเวลา จะไปปรุงอีกทีนึงก็แล้วแต่ใครชอบนะครับใส่เป็นน้ำส้มหรือว่าเป็นพริกได้หมดเลยนะครับ ถ้ามันจืดไม่ใครไม่ชอบเราก็ใช้เป็นปรุงเอานะครับมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแต่มันเป็นเส้นหมี่แค่นั้นเองแต่พี่วินคิดว่าอร่อยนะครับสูตรนี้ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่เรียบร้อยหมี่ซั่วนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับช่อง Win Win Channel นะครับขอบคุณมากๆนะครับ